สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็จะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ เครื่องดื่มนี้สามารถช่วยคุณสลายไขมัน และก็ช่วยคุณลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ โอเค ตัวแรกเลย เร็วมากเพื่อไม่การเสียเวลานะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนสับปะรดนะสับปะรดค่ะทุกคนใช้แค่1ชิ้นค่ะทุกคนนะ ง่ายๆได้ใจความสับปะรด1ชิ้น วิตามินซีสูงช่วยบำรุงผิวพรรณและก็มีกากใยและที่สำคัญช่วยย่อยอาหารนะคะทุกคน และตัวต่อมาค่ะทุกคนตัวต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นมะนาวนะคะมะนาวค่ะมะนาวนี่คือมะนาวนะคะ เราจะใช้ครึ่งลูกแบบนี้นะคะ ทุกคนขอ มะนาวแน่นอนค่ะทุกคนมีกรดและก็ให้วิตามินซีสูงช่วยแบบว่า ให้ระบบเผาผลาญไขมันของเรานะคะทำงานได้ดีและช่วยย่อยอาหาร และที่สำคัญช่วยดีท็อกล้างของเสียที่ตกค้างในร่างกายของเรา ในกระเพาะในลำไส้ของเราให้ออกไปนะคะ ทุกคนบีบครึ่งลูกค่ะทุกคน เร็วได้ใจความค่ะ บีบแบบนี้นะคะทุกคน สับปะรดนี้ทุกคนอย่าลืมไปแช่เย็นนะแช่เย็นก่อนนะคะ ทุกคนมันจะได้ชุ่มฉ่ำนะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยนะตัวต่อไปค่ะทุกคนตัวต่อไปนะคะทุกคน ก็จะเป็นนี่เห็นไหม ก็จะเป็นเม็ดแมงลักนะคะ ทุกคนใช้ประมาณ1ช้อนชาถึง2ช้อนชานะคะแช่น้ำให้พองตัวเต็มที่นะ ตัวเม็ดแมงลักเขาจะไปช่วยดักจับไขมันนะคะที่ไม่ดีนะคะที่เรากินอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไขมันเนี่ย ให้ออกไปก็คือออกมาในรูปแบบอุจจาระหรือปัสสาวะนั่นเองนะคะทุกคนโอเค สูตรนี้จะไม่มีน้ำแข็งนะคะทุกคนและก็น้ำเปล่าครึ่งแก้วค่ะจะเย็นก็ได้นะคะหรือจะธรรมดาก็ได้แล้วแต่ เรียบร้อยค่ะสูตรนี้โอเครู้เรื่องเดี๋ยวพึ่งขอตัวเอาไปปั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาเดี๋ยวมาเทใส่แก้วเนาะ กลิ่นหอมมากเลยเธอ โอเคเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเรานะคะทุกคนค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ก็จะมี เม็ดแมงลักอยู่ในนี้เป็นส่วนผสมนะคะทุกคนค่ะค่ะและสูตรนี้นะคะทุกคนทำดื่มเป็นประจำนะคะทุกคนนะเพื่อร่างกายที่แบบว่าสุขภาพที่ดีและก็มีแบบว่าผิวพรรณเพราะว่าสับปะรดเขาก็ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะเอาง่ายๆสูตรนี้ดื่มตอนเช้าค่ะทุกคนจะก่อนอาหารหรือแทนอาหารมื้อเช้าไปเลยก็ได้ถ้าก่อนอาหารก็อย่างน้อยสัก 15-20 นาทีนะคะทุกคนค่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่งดื่มให้ดูนะ อร่อยมากอร่อยมาก เพราะว่า มันรสชาติมันจะไปทางเปรี้ยวนะคะเพราะว่าสับปะรดเขาก็เปรี้ยว และมะนาวก็เปรี้ยว เอาง่ายคือเปรี้ยวที่แบบว่าดื่มได้นะคะทุกคน แล้วก็มีความกรุบๆของเม็ดแมงลักนะคะ โอเค รู้เรื่องนะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทำดื่มเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถูกใจสนใจอีกก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน กดติดตามกดกระดิ่งนะคะทุกคน ผึ้งยังมีสูตรที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักสลายไขมัน ยังมีมาฝากทุกคนอีกหลายหลายสูตรเลยค่ะทุกคน เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ เอาแบบว่าไม่จบไม่สิ้นอ่ะ มันอยู่ที่ว่าใครถนัดสูตรไหนเหมาะกับสูตรไหนและใครทำจริงจังแค่ไหนนะเธอ โอเค ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ